ใส่ฮะ
ไปซื้อลูกชิ้น
บ่แม่นหมายถึงว่ามื้อนี้สิไปแหม
<laughs> ไปวัด ไปเอาข้องแล้วก็ไปใส่บัง ว่าสั่นเขาว่า
บ้างยัง
บังเอื้อน
นะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บึงนะฮะที่เป็นคลองน้ำข้างหลังนะครับ ก็จะเห็นเป็นคลองน้ำยาวๆนะอันนี้เราก็จะมาใส่เอี่ยนนะฮะ ซึ่งวันนี้เทพตีก็ได้ทำบั้งใส่เอี่ยนมานะฮะจำนวนประมาณ สี่ห้าอันนะเดี๋ยวเราไปดูว่าบั้งใส่เอี่ยนจะเป็นยังไงฮะแล้วก็พื้นที่ที่จะใส่เป็นยังไงนะฮะ เออเปิดมาชม ที่เป็นบั้งประมาณนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นงานะครับเป็นงาเป็นงา อันนี้ก็จะเป็น
มีงานเดียวปะ
ไม้สอดงามีงาเดียว
เหรอ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูหายใจนะครับนี่เจาะรูตรงปลาย บอกแล้วหายใจ เดี๋ยวจะพามาดูงานะครับ ว่างามันจะเป็นยังไง
ถ้าตกแบบนี้กันตกก็ตกแห้ง
งามันไม่ใช่งวงนะครับ
เออถ้างวงก็จะเป็นแบบหนึ่ง อ่าถอดไม้ถอดไม้ออกมา ให้พี่น้องเขาได้รับชมงาดู อ่าถอดสลักครับถอดสลักปุ๊บ
โบก
มันเป็นโบกงา
นี่นะครับ ปลาไหลก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ
หน้าเหลือง
นี่ครับ ไหลเข้าไปปุ๊บมันก็พอเข้ามาในบั้งแล้วมันก็จะออกไปไม่ได้นะครับเพราะมันคาตรงนี้ครับ
เออ อ่านะครับเวลาเราใส่นะครับเราก็จะเอาอันนี้สูบไป สูบเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะมีช่องของมันนะฮะ
นะครับ ถือหูครับ
นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ไปปักดินนะฮะ นี่อ่าวิธีการปักปักลงสิ นะปักลงใส่ดินเออ นะครับแล้วก็จะให้ดากมันนะครับโผล่นะฮะ
นี่
เนี่ยมันจะมีช่องหายใจนะฮะ
มันจะเป็นอยู่ตรงนี้
ให้ตรงนี้มันโผล่พ้นน้ำนะครับ
เพื่อจะให้รู้ว่ามันมีตัวอยู่ข้างในครับ
ครับ ครับมันเข้ามามันก็จะ
แล้วพอเอาออกมาก็ดึงตรงนี้ครับแล้วก็ถอกมันออกมา
นะฮะ
นี่นะครับถอกมันออกมา <laughs>
นี่ก็โดยประมาณนะครับโดยประมาณ
ฝนดิ้นเสยอ่ะ
ในบริบทพื้นที่ใส่แล้วเราจะไปดูอาจารย์ตีนะครับ อันนี้คือเหยื่อครับ
เนี่ยครับบอกหอยเชอรี่
บักหอยเชอรี่ วิธีการเอาหอยเชอรี่ออกในทุบนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมามีวิธีเคล็ดลับในการ แกะหอยเชอรี่นะครับ เอาจากน้อยด้วยจาน
หน่วยใหญ่มันคือเบิดบ่มันออกไปเป็นหน่วยใหญ่เด้ หน่วยน้อยมันเนาะ
แกะหอยเชอรี่ด้วยมือเปล่า
โอ้บาดกูซ้ำ
เอา
พูดอ่ะ
น้อยบาทอ่านี่นี่ครับดูวิธีครับ
เจียงเอาเสียฟอร์มเลยกู
เอาเฮงไหนเฮงไหน
โอ้ยังมาถอยขายถอตัดออกซะหมอนี่บ่หอยบาดกูแล้ว
เห็นยัง นี่แหละคุณผู้ชมติดตามหมองหมอหอยบาทนี่แหละ เอามือจกปากมันเข้าไปนะครับ
หน่วยมันหน่อยครับมันออกยาก
ออกยากนะ
มือจกหอย
มือจกหอย โอ้เราถนัดเว้ย
น้ำฟงแตกจัก
หอยซุมนี้จกบ่เสียเงินครับ
การใส่เหยื่อนะครับ เอาใส่เหยื่อ เราต้องเอาบักหอยแลดแลดแลดปากนะครับให้ได้กลิ่นนะฮะ
อืมแม่น
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เนี่ย เข้าไป เอานี่ครับเอาบักหอยแลดแลดปากงาครับ ให้มันเป็นอย่างให้มันมีกลิ่นข้าวดิ
ให้มันมีข้าวบ่
เอาเดี๋ยวมัด
เดี๋ยวหมด บ่มีสาระใส่ละนายมันน่ะ
เขาเอิ้นหยังก่อนไหน
นายครับนาย
โอ้สาระเขาเอิ้นไหนดิ
บ่แม่นไม้ไผ่เด้ครับนี่ก็เป็นบั้งเด้ครับบ่แม่นท่อ พี วี ซี เลยครับ
ไหน
ลำหนึ่งนี่สิเอิ้นอยู่สี่อย่างพู้นเด้ครับ บั้งอันนั้นหูแพหูบั้งเด้ครับหูแพ หูแพ
ลูแพ
อันนี้ก็นาย
นี่นาย
อันนี้ก็ง่า
งา
อืม บ่แม่นท่อ พี วี ซี บ่แม่นไม้ไผ่เด้
อ่าครับ ครับวัตถุประสงค์การใส่เอี่ยนวันนี้นะครับก็คือว่า เราจะใส่ไปกินนะครับ เราไม่มีเงินนะครับเงินจ่ายไปโปรเจกต์หมดแล้วนะครับเพื่อนข้างหลังก็กำลังสนุกสนานกับการใส่เอี่ยนอย่างจริงจังนะครับ
สนุกสนาน
แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้กินเอี่ยนตัวใหญ่ๆนะครับของอาจารย์ตีแล้วก็ของอีเกมนะฮะ แล้ว วัตถุประสงค์ก็มีอย่างเดียวครับนั่นคือ การทำอาหารนะครับ ไม่มีวัตถุประสงค์อื่นเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะธรรมะธรรมโมหรือโลกสวยนิดนึงก็เลื่อนผ่านได้นะครับ คือพวกเราไม่มีเงินจะกินข้าวนะครับเสียไปกับโปรเจกต์กี่บาทเกม
ฮะ
สามแสนนะฮะเสียไปกับโปรเจกต์
สี่แสนแปดครับ
สี่แสนสี่แสนแปดนะฮะ ตอนนี้เรา
ปลาดอกว่า
ก็ต้องดิ้นรนนะเป็นวิถีชีวิตของ คนจนนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นสระน้ำครับ
เด้ออาจารย์ตี
ของเยตีก็ อันนี้ก็เป็นหญิงเกมนะฮะก็ใส่เอี่ยนนะจะหมานไม่หมานก็ต้องรอดู กระเทยใส่เอี่ยนนะครับขันหมานกับสิโอ้ยโผดโพดเลยเว้ย ฝากไปถึงแม่บุ๊กกี้เนี่ยนะครับเอ่อ
บ่ถือครับบ่ถือว่าสิยามยามบ่เบิ่งบ่ถือ
เขาหมายถึงว่าเขาจะเอาเอี่ยนนะครับไปใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดความสุขกับเขาให้มากที่สุดนะฮะ นั่นนั่นนั่น อ๋อนะครับสับสับสับแล้วก็โยนทิ้งให้หมาครับ ครับสำหรับวันนี้นะก็จะ ลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพสุดท้ายนะครับ นั่นคือการใส่เอี่ยนนะฮะแล้วพรุ่งนี้เช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วก็จะมายามกันนะฮะนี่ก็เจอปัญหาใหญ่แล้วครับ เจอปัญหาใหญ่แล้วนะครับ อยากจะบอกว่า รถเบรกน้ำมันหมดนะครับ ตอนนี้พูดแรงไม่ได้นะครับ คือ มันไม่ใช่รถเรานะครับ มันเป็นรถคนอื่นนะ น้ำมันรถเบรกหมด ก็ต้องเบิกเงินรุ่นนะครับ ก็คือยิ่งเงินไม่มีนะครับ เราก็ต้องยิ่งเจอปัญหานะ เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของรถกันฮะ
เพิ่งไปขอตังค์พี่มา
ดูนี่ดูนี่
เพิ่งขอตังค์พี่มา มัน มันต้องซ่อมแหละเนาะ
ใช่
นี่ไงคนจ่าย
เงินเรามีเราก็ต้องจ่าย ถ้าไม่จ่าย
มึงดูที่กล้องดิ
ถ้าไม่จ่าย ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้อะไร ใช่ไหมมัด
เงินเท่าเงินเยอะใช่ไหม
เงินเยอะมาก
ครับ ก็สรุปว่า ยังงงอยู่ครับเงินเยอะเราเราไม่มีเงินกินข้าวได้มาหาเอี่ยนยังได้ยังไงนะครับ เงินตายเบียร์นะครับ เพราะว่าเงินตายเบียร์นะ ก็สรุปว่าวันนี้ก็มีเรื่องซวยๆเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือรถยางยางเอ้ยบ่แมน
เบรก
เบรกน้ำมันหมดนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไป ไปเอาไปซ่อมนะฮะไปหากันที่ตรงที่ซ่อมแล้วกันฮะ อ่าเรามาไล่สาเหตุกันนะ ตรงไหนครับเพื่อนมัด
น้ำมันหมดฮะ มันเบรกหมด เพิ่งไปเติมมาเมื่อกี้เต็ม ซึมอีกแล้ว
ซึมอีกแล้วนะฮะ
ไปดูดูด้านใต้ดูด้านใต้ ดูด้านใต้สิ
โอ้ยมันมืดว่ะ นะก็จะตรงล้อนะครับตรงล้อ ตรงล้อเราจะเห็นไหมเป็นคราบน้ำมันนะครับ เป็นคราบน้ำมัน
ไม่มีร้าน
ก็สรุปว่าซวยใช่ไหมครับ
สวย
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ทำเพื่อส่วนรวมเราทำได้นะ
สวย พรุ่งนี้เราจะไปเอาฉากอยู่สีชมพู
แล้วก็จะไปอะไรครับภารกิจ
ฉาก พรุ่งนี้เราจะไปเอาฉากอยู่สีชมพูไป เอาปลาด้วย เอาชุด
แสดงว่าต้องไปซ่อมวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับถ้าไม่ซ่อมพรุ่งนี้ก็เราก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกนะ
ไม่ได้ปลามากิน
ครับ
โอเค
บอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนรุ่นหน่อย